ในที่สุดสิ่งที่หลายคนรอคอยก็มาถึงเมื่อค่ายรถจากยุโรปชื่อดังอย่าง Skoda ได้เปิดตัวผลงานชิ้นโบแดงแห่งปี 2026 กับ Skoda Motorhome รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตสมัยใหม่ของนักเดินทางที่ต้องการทั้งความหรูความสบาย และความอิสระบนท้องถนนอย่างแท้จริงครั้งนี้ Skoda ไม่ได้เพียงแค่สร้างรถบ้านธรรมดาแต่คือการสร้างสัญลักษณ์แห่งอนาคตของการท่องเที่ยวที่รวมเอาความฉลาดทางเทคโนโลยีเข้ากับดีไซน์ระดับพรีเมียมได้อย่างลงตัวตั้งแต่แรกเห็นเส้นสายตัวถังภายนอก สะดุดตาด้วยโครงสร้างใหม่ที่ให้ความรู้สึกคล้ายยานอวกาศมากกว่ารถบ้านทั่วไป กระจังหน้าแบบคริสตัลกริลอันเป็นเอกลักษณ์ของ Skoda ถูกออกแบบให้มีมิติยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้า Matrix LED ที่ส่องสว่างได้แม่นยำแม้ ในสภาพอากาศที่เลวร้ายตัวถังใช้สีทูโทนแบบพิเศษ ที่สะท้อนความโมเดิร์นและพลังแห่งการเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจน ด้านข้างถูกออกแบบให้โค้งมนอย่างมีศิลปะ เพื่อช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ทำให้รถขนาดใหญ่ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นลดแรงต้านลมเพิ่มความเงียบ และประหยัดพลังงานตัวล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วลวดลาย diamond cut ช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ความหรูหราให้กับรถบ้านคันนี้ได้อย่างสมบูรณ์ด้านท้ายของ Skoda Motorhome รุ่นนี้เป็นอีกจุดที่ทำให้ผู้คนต้องหยุดมองด้วยชุดไฟท้ายแบบเส้นแนวนอนยาวตลอดคันผสานเข้ากับแถบไฟเลดที่ไหลลื่นอย่างต่อเนื่องในเวลากลางคืนราวกับรถหรูระดับซูเปอร์พรีเมียมส่วนกันชนท้ายใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เสริมความแข็งแรงและลดน้ำหนักโดยรวม ซึ่งถือเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดของ Skoda ที่ไม่เพียงมองความงาม แต่ยังคำนึงถึงสมรรถนะจริงบนถนนอีกด้วยเมื่อมองจากมุมหน้า รถจะให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ไม่ดุดันเกินไปแฝงความเป็นมิตร ในสไตล์ยุโรปทำให้เหมาะกับทั้งครอบครัวและนักเดินทางเดี่ยว ที่ต้องการความสะดวกสบายสูงสุดในทุกทริปมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ และสมรรถนะกันบ้าง Skoda Motorhome 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด Turbo Diesel ที่ผสมผสานระหว่างพลังงานเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร V6 กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้แรงม้ารวมกว่า 420 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 750 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ซึ่งทำงานได้ราบรื่น และตอบสนองรวดเร็วมากรถคันในใหญ่แต่สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 6 2 วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีเยี่ยมสำหรับรถบ้านขนาดเต็มรูปแบบระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะ Skoda Active Drive จะปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับพื้นผิวถนนอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางโคลน หรือแม้แต่เส้นทางหิมะก็สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ช่วยให้การขับขี่ Skoda Motorhome 2026 นุ่มนวลเหมือนนั่งบนโซฟาในบ้านจริง ๆ มันสามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติ เมื่อต้องขึ้นทางชัน หรือต้องการประหยัดน้ำมันในทางเรียบ และเมื่อต้องจอดพักระบบจะปรับระดับรถให้อยู่ในแนวราบเพื่อความสะดวกในการใช้งานภายในทันทีเสียงเครื่องยนต์เงียบมากด้วยเทคโนโลยี Active Noise Cancelling ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงจากลำโพง Skoda Premium Sound System แบบ 16 จุดรอบห้องโดยสารได้เต็มอรรถรสภายในของ Skoda Motorhome 2026 นั้น เรียกได้ว่าหรูเหมือนคฤหาสน์บนล้อ วัสดุทุกชิ้นถูกคัดสรรมาอย่างประณีต หนังแท้จากอิตาลีผสมผสานกับลายไม้แท้ และอลูมิเนียมขัดด้านอย่างลงตัวห้องโดยสารหลักออกแบบในสไตล์สแกนดิเนเวียนมินิมอลที่เน้นความโปร่งโล่ง และใช้โทนสีอบ